สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะ เอ ไอ นะฮะมีชีวิต เป็นดิจิตอลนะฮะใช้ไฟฟ้า นะฮะ เอ ไอ ไม่มีความรู้สึก เอ ไอ มีความจำดี คือความจำนี้ดีมากๆนะฮะ คือ เอ ไอ เนี่ยมันอยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่ในระบบ network นะฮะมันจะไม่มีชีวิตเหมือนมนุษย์ ไม่เหมือน commentator นะฮะมนุษย์มีจินตนาการ มีการละเล่นนะฮะ <laughs> แหมมือไม้อ่อนอย่างก็เป็นตุ๊ด <laughs> คือมนุษย์เนี่ยมันมีการละเล่นนะฮะมีความบันเทิงมีสีสันนะฮะ มีการขยับขยายมี สีหน้าท่าทางหน้าตานะฮะ คือมนุษย์อ่ะมัน มันมีอริยบทหลายๆอย่างนะฮะ คือจะผ่านเรียวได้มันต้องเล่นนะฮะ เนี่ยวันนี้จะมาพูดถึงสมองมนุษย์อนาล็อกนี่แหละ คือถ้าผมจับมันขึ้นมาเนี่ย แล้วผมพูดอย่างเดียวเนี่ยอันนี้คือโยโย่นะ เออเนี่ยแล้วผมก็พูดอยู่ในเรียวแบบเนี้ย อันนี้คือโยโย่นะครับ <laughs> มันคือโยโย่แล้วผมไม่เล่นนะ มันมาจากญี่ปุ่นมันคือลูกดิ่งอะไรอย่างเงี้ย เออพอผมพูดอย่างเดียวอ่ะความสนุกสนานมันจะเกิดไหม มันก็ไม่เกิดนะฮะพอผมใช้งานมันล่ะอ่าความสนุกสนานก็เกิดขึ้นซะงั้น เนี่ย นะฮะ เนี่ย ประมาณนี้ปั๊บ ก็คือ เขาตั้ง เอ ไอ ขึ้นมาเพื่อ ดูพฤติกรรมดูการละเล่น ดูการแต่งตัวดู ความบุคลิก character คุณ <laughs> หน้ามึนทะลึ่งตึงตังไหมใช้คำหยาบคายไหม ส่อเสียดการเมืองไหมนะฮะ เออบัตรสีบัตรเถลิงไหม <laughs> นะฮะมันก็ต้องดูหลายๆอย่างในในใน character คุณในแต่ละวันเนี่ยที่คุณทำคลิปลงอ่ะ เป็นปีฮะปีนึงอ่ะ ก็ทำทำคลิปอยู่ปีนึงอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลย เช้ามาวันละสามคลิป สามคลิปก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรต้องทำให้มันสนุกอ่ะถ้าทำไม่สนุกมันก็เฉยๆอ่ะเนี่ยเหมือนผมอธิบายเนี้ย แล้วผมก็ทำท่าอย่างเงี้ย มันก็สนุกใช่ไหมถ้าคุณอธิบายอย่างเดียวเป็นแบบนี้นะซื้อละมาราคาเท่านี้เอาแล้วเขาจะรู้ทำไมอ่ะในราคาเท่านี้ เออเขาไม่ได้อยากรู้ เขาอยากดูการละเล่นของคุณว่ามันใช้งานยังไง เขาไม่ได้สนใจว่าราคามาจากไหนสิ่งประดิษฐ์เกิดขึ้นที่ไหนญี่ปุ่น <laughs> หรือ อุปกรณ์ชื่ออะไร คุณเล่นท่าได้กี่ท่า เออ ควงได้ไหม เออ เขาอยากดูตรงนั้นนะฮะ คือถ้าคุณไม่เล่นท่ามันก็ไม่เล่นหรอก คือ เอ ไอ มันจะคำนวณตามการละเล่นนะ นะ เดี๋ยวย้ายสถานที่ก่อน นะฮะ เราต้องมีสถานที่เล่น นี่ คือคุณจะสู้กับ เอ ไอ อ่ะ มันจะต้องสู้แบบสุดๆไปเลย นะฮะ นี่ประมาณนี้ ปึ๊บ เข้าให้ นี่ โอ้ย เอ้า ขึ้นได้ไหม แก้ได้ไหม แก้ได้ด้วย โอ้โห ไม่ตายอ่ะ <laughs> ใช่ย่อยที่ไหนอ่ะ นี่หุยฟรีด้วยอ่ะ มีฟรีด้วยอ่ะ โอ้โห เห็นไหม เฮ้ย ฝับ แน่ ใช่ย่อยที่ไหน เนี่ย คือ คือการละเล่นน่ะ เขามาให้คุณเล่นน่ะ นะฮะ ก็ทำให้มันเล่นๆนี่ คือถ้าคุณเล่นเนี่ย ยังไงก็ผ่านเลี้ยวอ่ะ เนี่ยทำอย่างเงี้ย วันละ วันละสามคลิปนะฮะ แล้วก็เอาอะไรมาเล่นเนี่ย บ่อยๆเนี่ย เนี่ยทำให้มันตะลึงเงินงันแบบเนี้ย เออ อย่าใช้ความซีเรียส เรียวมันไม่ใช่เรื่องซีเรียส เห็นไหม เนี่ย อ่า เว้ย ขึ้น <laughs> เห็นไหม มันมีลุ้นด้วยอ่ะ โอ้โห ให้ลุ้นก่อน ให้ลุ้น เฮ้ย ชุบ รอดไหม เฮ้ย <laughs> ตายแน่ ต้องมีตายด้วยนะ เออ เห็นไหม ประมาณนี้ ก็ คือเป็นคนน่ะ เป็นมนุษย์น่ะ มันต้องเล่น เออ ขนาดมวยอ่ะ มวยเขาดูอะไร เขาดูตีเข่า ไอ้เหี้ย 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 จระเข้ฟาดหาง ฟาบ ถ้ามวยมาทำอะไร มาหวัดดี สวัสดีครับ <laughs> มาทำอะไร มาแตะอ่าง เฮ้ย ไม่ใช่ มาบายกันเฉยๆเหรอ มา shake hand มาจับมือ คือมวยมันก็ต้อง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ตี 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 คือมันก็ออกเอ็กซ์ไซส์อยู่แล้วอะฮะ เออ โอ้ย เหนื่อย คือจะทำคลิปเรียวมันต้องเข้าใจ เอ ไอ คือคนเขียน เอ ไอ อ่ะเขาหวังให้เรามาเล่นนะฮะ เออ เดี๋ยวลองเล่นท่าแปลกๆให้ดู อันนี้ยังไม่เคยเล่นนะ มา หลุด หลุดป่ะเนี่ย <laughs> ไม่รอดนะฮะ คือ เอ ไอ อ่ะ มันเขียนให้เรามาเล่น อย่าหยุดนะฮะ วันนี้สวัสดีครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถูกใจก็กดไลค์สิ อย่าลืมกดแชร์